สวัสดีครับ ผมนายศุภโชค นิยมครับ รหัส 019 ครับ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องระบบเว็บไซต์นะครับ โดยโปรเจกต์ผมได้ทำการโปรเจกต์แนะนำภาพยนตร์นะครับ โดยโค้ดของผมจะใช้ภาษามีภาษา PHP ครับ แล้วก็ SQL แล้วก็ตามด้วยCSS ด้วยครับ CSS ใช้สำหรับตกแต่งนะครับ นี่ครับ โดยจะเห็นได้ว่าจากหน้า Home นะครับ เราก็จะมีการใช้ SQL นะครับกำหนดว่าเราต้องการหน้าคำนวณกี่ช่องนะครับ โดยจะใช้สูตรคำนวณนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าของโค้ดคร่าวๆนะครับ การที่เราจะสร้างเว็บไซต์สำหรับแนะนำภาพยนตร์นะครับ โดยหน้าแรกนะครับในการเข้าเว็บไซต์ของผมก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ เราก็จะทำการใส่ชื่อสมาชิกลงไปนะครับ ที่เราสร้างไว้ หรือหากใครยังไม่เป็นสมาชิกนะครับ ก็จะมีปุ่มด้านล่างกดลงทะเบียน ก็จะพามาทำหน้าลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตดูนะครับ สมมุติว่าคนนี้ชื่อว่านายนะครับ นามสกุลเขาชื่อนางสาวนะครับ รหัสประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็จะทำการกรอกเลขบัตรประชาชนลงไปครับ ก็ผมจะตั้งไว้ว่าใส่ได้ไม่เกิน 13 ตัว เพราะว่าถ้าหากเราใส่เกิน 13 ตัวระบบจะตัดเองครับ แบบนี้เลย มันก็จะไม่สามารถพิมพ์ต่อได้ ต่อมาจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ ใส่ได้ไม่เกิน 10 ตัว เพราะตั้งไว้ หากเกิน 10 ตัวระบบก็จะไม่ให้ใส่ต่อแล้วนะครับ ตามด้วยอีเมลนะครับ ตามด้วยชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้นี้แล้วแต่ผู้ใช้จะตั้งค่าตั้งเลยนะครับ ว่าจะตั้งเป็นชื่ออะไร อย่างเช่นนี้ผมจะตั้งเป็น Max แล้วกันนะครับ Max รหัสผ่านแล้วแต่ท่านจะตั้งเลยนะครับ โดยรหัสผ่านของผมได้ใส่ไว้ว่า 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ แต่ว่าการที่ใส่รหัสผมไม่ได้ตั้งทำการเข้ารหัสไว้นะครับ เบื้องหลังก็จะทำการแสดงผลนี่เห็นได้ว่าระบบจะแจ้งเตือนนะครับว่าตรวจพบว่าในช่องนี้มีสัญลักษณ์หรืออักขระแปลกแปลกเข้ามาในระบบนะครับ ก็จะทำการแจ้งเตือนว่าให้ทำการเปลี่ยนนะครับ โดยที่ผมจะตั้งไว้ว่าให้มีการใส่แค่เฉพาะตัวเลขเท่านั้นครับ ก็จะเป็นการลงทะเบียนสำเร็จครับ แล้วก็จะมาลองเข้าดูนะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ ว่าเข้าได้ไหมพอเข้าได้มาปุ๊บก็จะเป็นหน้าแรกเลยนะครับ หน้าแรกก็คือจะมีแบนเนอร์นะครับ แนะนำโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นแบนเนอร์ หน้าที่ 2 ก็จะเป็นกำลังฉายก็คือหนังที่กำลังเข้าโรงอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเรียงจาก เข้าตั้งแต่วันแรกจนมาถึงล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเข้าก็จะเป็นเรื่องมิกกี้นะครับ เรื่องแรกก็อาจจะเป็นเรื่องนรก นรกหยุดนรกครับ โดยที่เราจะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งในหน้านี้ก็จะมีหน้าปก แล้วก็มีตัวอย่างครับ ตัวอย่างก็สามารถเล่นได้นะครับ และตามด้วย วิจารณ์ภาพยนตร์นะครับ
你都
ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องย่อนะครับ แล้วก็รายละเอียดภาพยนตร์ แล้วก็รายละเอียดรายชื่อนักแสดงนะครับ แล้วก็ชื่อผู้กำกับครับ หน้าโปรแกรมหน้าก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการหนังที่ว่าจะเข้าเร็วๆนี้นะครับ ก็คือหน้าเมื่อกี้จะเป็นหนังที่กำลังฉายอยู่ณเวลาปัจจุบันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเลยครับ ก็จะมีทั้งตัวอย่าง บทวิจารณ์ภาพยนตร์นะครับ เรื่องย่อ รายละเอียดภาพยนตร์ รายชื่อนักแสดงครับ แล้วก็ผู้กำกับ ครับ ต่อมาครับด้านล่างเมื่อมีหนังมากเกินในหน้านี้ผมตั้งไว้ว่า 1 หน้าจะมีหนังแสดงทั้งหมด 16 เรื่อง หลังจาก 16 เรื่องก็จะมีปุ่มด้านล่างครับ นี่ครับก็จะเป็นหน้าถัดไป โดยโปรแกรมหน้านะครับจะตั้งลำดับก็คือหนังที่ใกล้จะเข้าฉาย จนไปถึงหนังที่ฉายในเดือนถัดๆไปนะครับเนี่ยครับก็จะเรียงเลยหนังเรื่องนี้ใกล้จะเข้าโรงแล้ว นะครับ แล้วก็หนังเรื่องต่อไปก็จะเรียงลำดับไปครับ แล้วก็จะมีปุ่มก่อนและหลังครับ ถ้าเรากดหลังมันก็จะไปหน้าถัดไปเหมือนกันครับ ถ้าเรากดก่อนก็จะกลับไปหน้าตอนแรกนะครับ ที่เรากลับมา ต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าของ พนักงานนะครับ ไว้ทำการกรอกภาพยนตร์ นะครับ โดยขั้นแรกนะครับ การที่เราจะเข้ามาหน้าพนักงานได้ เราก็ต้องใส่บัญชีพนักงานลงไปก่อนนะครับ ก็จะทำการใส่ บัญชีพนักงานตามด้วยรหัสของพนักงานนะครับ ที่เราตั้งไว้ เมื่อกดเสร็จเราก็จะเจอเมนูเยอะแยะครับ เมนูแรกครับจะเป็นข้อมูลสมาชิกลูกค้า กรณีนี้ที่ลูกค้าสมัครเองไม่ได้นะครับ เราก็จะให้ทำการสมัครกับพนักงาน พนักงานก็จะมาทำการกรอกข้อมูลลูกค้าตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นมาก็จะขึ้นมาแล้ว นะชื่อนาย นามสกุลนางสาว เลขบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ โดยที่เราสามารถกดแก้ไขดูข้อมูลได้นะครับ แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนรหัสสมาชิกได้นะครับ อย่างอื่นสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลสมาชิกออกนะครับ เมื่อลูกค้าเลิกเป็นสมาชิกแล้ว ต่อมานะครับจะเป็นโปรแกรมหน้านะครับ โปรแกรมหน้าก็คือการเรากำหนดเรื่องฉายหนังลงไปนะครับ ก็คือในหน้าของโปรแกรมหน้าก็คือหน้านี้เลยครับ เราจะเพิ่มหนังลงไป เนี่ยนะครับ การที่เรากดเพิ่มหนังเข้าไปก็จะมีนี่ครับมีชื่อภาพยนตร์ รหัสวิดีโอตัวอย่าง รหัสวิดีโอรีวิว เรทนะครับ แล้วก็วันที่เข้าฉายอะไรแบบนี้นะครับ มากมายให้กรอกลงไป แล้วก็มีการดึงข้อมูลภาพนะครับ ใส่ลงไปในฐานข้อมูลด้วยนะครับ ก็คือจะมีรูปภาพปกหนัง รูปภาพผู้กำกับครับ เพื่อเอาไปโชว์เป็นหน้าแบบนี้ได้เลยครับ นี่คือหน้าปกหนังนะครับ หน้าผู้กำกับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่แบบที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมกำลังฉายก็เหมือนกันเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือการเพิ่มข้อมูลหนังลงไป ก็คืออันนี้จะเป็นหนังที่กำลังจะพร้อมฉายเร็วๆนี้ หรือหนังที่กำลังฉายอยู่ครับ ต่อมานะครับจะเป็นประเภทภาพยนตร์ ซึ่งหนังทุกเรื่องจะมีประเภทของมันอยู่นะครับ โดยที่เราจะมาเพิ่มประเภทลงไปในหน้านี้ก่อนนะครับ นี่ครับเราก็จะกรอกข้อมูลไปว่าประเภทอะไร อย่างเช่น Action ประเภท Family นะครับ หรือประเภทดราม่านะครับ เราก็จะใส่ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ลบข้อมูลได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็น ในส่วนของเพิ่มรายชื่อนักแสดงครับ ส่วนในหน้านี้ก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็มีทั้งรายชื่อนักแสดงที่กำลังเข้าฉาย นักแสดงที่ จะฉายเร็วๆนี้นะครับ อย่างเช่นนี่นะครับ ก็จะเจอรายชื่อนักแสดงเลยที่เรากรอกไว้ในระบบฐานข้อมูล นะครับ พร้อมกับรูปภาพนะครับ นะครับ ในหน้ากรอกก็จะเป็น ชื่อนักแสดงแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจัดประวัติจัดการประเภท ภาพยนตร์นะครับ ก็คือเราจะทำการจัดประเภทว่าหนังเรื่องนี้อยู่ประเภทอะไร มีกี่ประเภทอะไรแบบนี้ครับในหนัง โดยที่เมนูแรกเราก็จะเป็นเลือกก่อนนะครับ ภาพยนตร์อย่างสมมติเราเลือกF1 นะครับ ตามด้วยเลขประเภทนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า F1 จะเป็นหนังประเภท Action ก็ทำการกดบันทึก แล้วก็จะมาโชว์ข้อมูลตรงนี้นะครับ ด้านล่างว่าF1 กลายเป็นหนังประเภทอะไร มีกี่ประเภทอะไรประมาณนี้ครับ เหมือน เรื่องนี้ครับ รับคำสั่งตายเห็นไหมครับ ชื่อหนังตามด้วยรหัสหนัง แล้วก็ตามด้วยรหัสของประเภทนะครับ ก็คือรหัสประเภท 8 คือ โฮนะครับ หนังผีนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการกำหนด การจัดการรายชื่อนักแสดงนะครับ ก็จะคล้ายๆกับหน้าเมื่อกี้เลยครับ นี่คือการจัด นี่คือจะเป็นหน้าการแสดงข้อมูลการจัดการชื่อนักแสดงโปรแกรมกำลังฉายนะครับ ทั้งหมด โดยการเรากดเพิ่มข้อมูลแล้วก็ตามด้วยชื่อหนังเลยนะครับ ที่เราทำตั้งไว้อย่างเช่น Snow White เลือกนักแสดงครับคนนี้ชื่ออะไรแล้วก็กรอกลงไปพอบันทึกเสร็จปุ๊บข้อมูลก็จะบันทึกลงไปในนี้ แล้วก็จะไปโชว์ในหน้าแสดงผลรายชื่อนักแสดงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลพนักงานนะครับ การที่เราจะเข้ามาในหน้านี้ได้ก็ต้องมีชื่อบัญชีพนักงานนะครับ ก็สมมุตินะครับอันนี้เราจะเข้ามาในระบบพนักงานแล้ว เราเข้ามาได้ปุ๊บ เราจะทำการเพิ่มพนักงานให้คนอื่นสามารถเข้ามาในระบบเราได้นะครับ เราก็ต้องไปที่ข้อมูลพนักงาน ซึ่งในหน้านี้ก็จะขึ้นมาว่า Movie นะครับ Manager นะครับ ก็คือผู้จัดการ การที่เราจะใส่ข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลนะครับ ในส่วนของพนักงานก็จะต้องผ่านรหัสของผู้จัดการก่อน แล้วหน้านี้เราก็จะให้ผู้จัดการใส่ข้อมูลนะครับ เช่น ผู้จัดการชื่อแอดมิน แอดมินนะครับ รหัสก็ผู้จัดการตั้งรหัสอะไรเราก็ใส่ไปอย่างนั้นเลยนะครับ เช่นแอดมิน1 2 3แล้วก็จะเจอแล้วข้อมูลพนักงานก็จะขึ้นมา รหัสพนักงาน ชื่อนามสกุลของพนักงาน อีเมลพนักงานนะครับ ชื่อผู้ใช้ที่พนักงานตั้งไว้ และรหัสผ่านนะครับ โดยที่เราจะลบข้อมูลแล้วก็เพิ่มข้อมูลได้ อย่างเช่นเราจะเพิ่มข้อมูล เราจะเพิ่มพนักงานมา พนักงานนี้ชื่อสมชายนะครับ สมชาย สมชายนามสกุลสุขสว่างนะครับ แล้วก็อีเมลของพนักงานนะครับ เช่นอาจจะใส่เป็น kghti 8998 ก็ได้ 8990 ก็ได้ครับ แล้วก็ @gmail.com นะครับ ตามด้วยชื่อบัญชีผู้ใช้เขาก็คือพนักงานสามารถตั้งเองได้เลยว่าเขาจะใช้ชื่ออะไร อย่างเช่นเขาอาจจะชื่อคำว่า Khwan 01 ก็ได้ครับ แล้วก็รหัสผ่านก็แล้วแต่เขาจะตั้งครับ อย่างเช่นนี้ผมจะตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วกดยืนยันปึ้ง ก็จะลงในฐานข้อมูลเรียบร้อยครับ แล้วทีนี้เราก็ลองกลับไปดูครับว่าเราจะสามารถเข้ามาในระบบพนักงานได้ไหมในหน้านี้นะครับ เราจะลงชื่อออก แล้วก็จะใส่รหัสพนักงานเมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า Khwan 01 นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ก็ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เราจะลงชื่อแซนแล้วก็เข้ามาหน้านี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเพิ่มโปรแกรมหน้าไอ้โปรแกรมที่กำลังฉายดูนะครับ ก็จะได้เห็น อันนี้เราจะกลับไปหน้าโปรแกรมกำลังฉายนะครับ เราก็จะไปเลือกหนังมาหนึ่งเรื่องนะครับ เพื่อใส่ลงไปในระบบ อันนี้ขออนุญาตเข้าเพจเมเจอร์นะครับ สมมติว่าผมจะเอาหนังเรื่องหนังเรื่องซูเปอร์แมนนะครับ เราก็จะทำการใส่ชื่อ นี่นะครับ ใส่ชื่อภาพยนตร์ รหัสวิดีโอนะครับ เราก็จะไปดึงจาก YouTube มานะครับ โดยที่เราจะเข้าไปที่ YouTube เราก็จะหาตัวอย่างนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะดึงมา เราก็จะกดเข้าไปใน YouTube
ฟาซิโอโดนทุกสีเคร ทุกเฉด
Damage แรง ถูกเกินต้าน สุด
ครับ พอเราเข้าใน YouTube แล้วก็กดที่ลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็เอารหัสผ่านของรหัสproduct key นะครับ ก็คือรหัสของ YouTube เนี่ยครับ มาใส่ในหน้านี่เลยครับ รหัสตัวอย่าง แล้วก็ตามด้วยภาพการรีวิวหรือการวิจารณ์นะครับ เราก็จะหาคลิปวิดีโอมาใส่นะครับ ผมก็จะเอาเป็นคลิปแรกนะครับ
สวัสดีชาวออก Channel ครับ คลิปนี้เรามา นอกเรื่อง MCU กันบ้าง
นี่นะครับ เราก็จะเอารหัสเหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เรทนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งว่าหนังเรื่องนี้เรท14วันที่เข้าฉาย วันนี้นะครับ วันที่เข้าฉายคือวันนี้นะครับ เวลาภาพยนตร์นะครับ โอเค ผมจะตั้งไว้สัก ประเภทสัก120นะครับ 120 นาทีนะครับ เรื่องย่อ เราก็จะก๊อปมาเลยนะครับ ข้อมูล เราก็จะใส่ข้อมูลลงไปเรื่องย่อ ต่อไปก็จะเป็นรูปนะครับ รูปหน้าปกหนัง เราก็จะไปเอารูปหน้าปกหนังมาใส่นะครับ นี่ได้แล้ว นี่นะครับ เราก็จะได้รูปปกหนังมา เราก็บันทึกมาเลย รูปปกหนัง นี่ครับ แล้วเราก็จะทำการใส่ลงไป ในหน้านี้นะครับ แล้วก็ชื่อผู้กำกับ อันนี้เราต้องไปหาดูก่อนนะครับ ว่าชื่อผู้กำกับชื่ออะไร ชื่อ เจมส์กันนะครับ เราจะใส่ไปเลย เจมส์ กันนะครับ เจมส์กัน เราก็ไปหารูปเข้ามาสัก เราก็จะได้รูปของเจมส์กันมานะครับ เราก็จะทำการดาวน์โหลดมา แล้วก็บันทึกลงไปในใส่ในฐานข้อมูลนะครับ นี่ครับผู้กำกับ นี่ครับเราก็ได้มาแล้ว เราก็อัปโหลดลงไป จึ๊กเรียบร้อยนะครับบันทึกข้อมูลสำเร็จ นี่นะครับ เราก็จะ refresh ดูจะมีหนังนี่ครับหนังใหม่เข้ามาแล้ว หนังนี้กำลังฉาย นี่ครับ ตอนนี้ก็สามารถดูได้แล้วคลิปวิดีโอ วิจารณ์ภาพยนตร์
สวัสดีชาว
เรียบร้อยครับ ข้อมูลก็จะลงมาแล้วในนี้ ส่วนตรงไหนที่จะไม่มีข้อมูลก็จะขึ้นว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเว็บไซต์ ครับ ส่วนโค้ดนะครับ ผมก็จะใช้ในการรันเว็บไซต์ของผมนะครับ จะใช้ MAMP นะครับในการรันก็คือรันผ่าน htdoc อะไรขึ้นมาครับ นะครับ ก็จะแบ่งเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์แต่ละหน้าลงไปนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ